สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาจากรายวิชา PB262 กลุ่มที่ 5 นะคะ เราจะมานำเสนอหัวข้อ Concept of Ventilation Design และ Coping and Adaptation to Climate Change ของอุตสาหกรรมกันนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่หัวข้อ Concept of Ventilation Design กันก่อนเลยค่ะ และนี่นะคะคือ Key Pollutant and Sources ของอุตสาหกรรมค่ะ มีดังนี้ 1. เขม่าวควัน ฝุ่นละอองขนาดเล็ก เช่น PM 2.5 PM 10 เป็นต้นค่ะ 2. ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือก๊าซไข่เน่า กรดซัลฟูริก หรือกรดกำมะถัน มลพิษเหล่านี้นะคะ มาจากการแปรรูปอาหาร การกลั่นน้ำมัน การหลอมโลหะ การโม่หินเป็นต้นค่ะ 3. ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ มาจากการผลิตกระแสไฟฟ้าของโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า และ 4 ค่ะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และสารกลุ่มไฮโดรคาร์บอน มาจากการเผาขยะมูลฝอย ต่อมา Key Concept Design Concept Design ที่น่าสนใจของกลุ่มเรานะคะ คือ หลักการพื้นฐานของการวางระบบระบายอากาศในโรงงาน โดยขั้นตอนที่ 1 ต้องให้มีการเปลี่ยนถ่ายและหมุนเวียนอากาศ หรือ Air Change ภายในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง จะเป็นการลดระดับความร้อนในพื้นที่ และช่วยเจือจางสิ่งแปลกปลอมในอากาศได้ด้วยค่ะ และขั้นตอนที่ 2 จะต้องคำนึงถึงความรู้สึกสบายในการทำงานของพนักงาน ซึ่งจำเป็นต้องมีอากาศถ่ายเท หรือ Air Movement นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีผลต่อความรู้สึกของมนุษย์ เช่นเดียวกับการทำงานของพัดลมค่ะ อุปกรณ์ช่วยให้การออกแบบมีประสิทธิภาพ มีดังนี้ 1. Air Damper 2. Air Sweeper และ 3. Exhaust Air Fan ค่ะ
Example of Interesting Technique ตัวอย่างเทคนิคที่เราจะนำเสนอก็คือ ระบบปรับสภาวะอากาศ เป็นระบบควบคุมสภาพแวดล้อมภายในอาคาร ทำให้อากาศภายในมีคุณภาพดีขึ้น มีส่วนประกอบหลักๆ 2 ส่วนก็คือ ระบบทำความเย็นและระบบท่อลม ซึ่งมีข้อดีคือ 1. มีประสิทธิภาพในการจัดการอากาศที่ดี 2. เป็นทางเลือกในการช่วยประหยัดพลังงาน และ 3. ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพอากาศก่อนนำเข้าภายในอาคารค่ะ ต่อไปนะคะคือการตรวจสอบประสิทธิภาพ ได้แก่ 1. การตรวจวัดและประเมินคุณภาพอากาศภายในอาคาร ซึ่งพารามิเตอร์ที่ใช้เป็นดัชนีวัดได้แก่ อุณหภูมิ ความชื้นสัมพัทธ์ ความเร็วลม ปริมาณความเข้มข้นของแก๊สต่างๆ ในอากาศ และปริมาณ PM 2.5 PM 10 เป็นต้น 2. การตรวจวัดและประเมินระบบระบายอากาศ โดยการตรวจวัดและประเมินการระบายอากาศโดยทั่วไป ตรวจวัดและประเมินประสิทธิภาพของระบบระบายอากาศเฉพาะแห่ง ตรวจวัดและประเมินอัตราการไหลเวียนอากาศ ตรวจวัดและประเมินประสิทธิภาพของตู้ดูดควันค่ะ Maintenance การดูแลและการซ่อมบำรุง อย่างเช่น สำรวจทำความสะอาดใบพัดและตะแกรง สำรวจสายไฟฟ้า ทำความสะอาดใบพัดทุกซี่ แบริ่งทุกจุดต้องอัดจาระบี ตรวจสอบการสึกหรอของหน้าสัมผัสสายพาน ระบบเสียงของพัดลมต้องปกติ เป็นต้นค่ะ และสุดท้ายคือการรับมือและปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ในด้านอุตสาหกรรม 1. ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศที่เป็นสาเหตุให้เกิดภาวะเรือนกระจกและอุณหภูมิโลกของโลกเพิ่มขึ้น 2. ลดการตัดไม้ทำลายป่าในการขยายพื้นที่ในอุตสาหกรรมการเกษตร 3. ใช้พลังงานสะอาด ใช้ทรัพยากรและพลังงานที่สะอาด มีคุณภาพสูงอย่างคุ้มค่าและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 4. บำบัดน้ำเสีย ใช้เทคโนโลยีในการบำบัดน้ำเสียเพื่อบำบัดน้ำเสียจากกระบวนการผลิตหมุนเวียนเพื่อกลับมาใช้ใหม่ 5. โครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นและมีความหลากหลายในการรองรับภาวะฉุกเฉินอันเนื่องจากภัยธรรมชาติ 6. แผนป้องกัน จัดทำแผนป้องกันและลดมลพิษในกรณีเกิดภัยพิบัติในพื้นที่เสี่ยง 7. แจ้งเตือนภัย พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพระบบการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า และข้อมูลความเสี่ยงต่อภัยพิบัติในเขตอุตสาหกรรมและชุมชนโดยรอบ ค่ะ และพวกเรากลุ่มที่ 5 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ